สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกมแคสแคสเกม Five Nights at Hololive อีกเช่นเคยผมนะ เราก็มาต่อกันเลยกับคืนที่เท่าไหร่แล้ว สี่ป่ะ สี่แล้วมั้ง <laughs> น่าจะจำไม่ค่อยได้ผมนะ ก็จะมีตัวละครใหม่มามัตสึริโทวะ Aqua บาที่จะมา แล้วก็จาก part ที่แล้วทุกท่านก็บอกผมนะ สาเหตุที่ผมช็อตโคโรเนสองทีเธอก็ไปเพราะว่าเราสามารถช็อตได้แต่แรกผมก็ลืมไปเออดังนั้นเปิดมาถ้าเกิดช็อตไว้ก่อนก็สะสมไว้ได้เลย แล้วพอคุณเธอมาใกล้ๆก็ช็อตอีกทีคุณเธอก็จะไปเลยแบบนี้ เป็นเทคนิคที่ดีมาก งั้นเราก็มาลองกันเลยผมนะ คืนที่ห้าแล้วเหรออ๋อโอเค ไป ผมนึกว่าเออ คุณเธออยู่ตรงนี้แล้วเปิดมาเอาแล้ว
ไงคุณยามกะดึก ขอโทษด้วยนะที่ต้องเอา animatronic Aqua ไว้ในห้องของนายอ่ะ พอดีว่าเราเพิ่งเคลียร์ห้องเก็บของแล้วบังเอิญไปเจอเธอน่ะ
แล้วก็มาวางอย่างเงี้ยนะ
แต่นะไม่ต้องกลัวเธอหรอกนะ เราไม่ได้เปิดเครื่องเธอมานาน เฟืองของเธอฝืดแล้วขยับไม่ได้หรอกเอ่อถ้ากลไกของเธอไม่เกิดเดินเครื่องเองอะนะ
ช็อตไปก่อนเลย
เอาล่ะ ขอให้โชคดีสำหรับคืนที่ห้า ฉันต้องไปแล้วล่ะ บาย
แล้วก็ไม่คิดจะบอกอะไรเลยเนาะ แรมดีจริงโอเค Aqua ที่เพิ่มมาอยู่นี่ผมนะ แล้วโทวะอยู่ไหน เรายังไม่เห็นโทวะครับผมนะ ตัวที่เพิ่มมาใหม่ part ที่แล้วเรารู้ว่าลูเชียนี่ไม่ต้องมองบ่อยเห็นปุ๊บก็ออกเลยก็กันได้ไม่ต้องไปอะไรกับเธอมาก มารีนี่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจความเร็ว Aqua นี่ทำยังไงก็ไม่บอกด้วยกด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 เลยไม่ได้ อืม
Hippity hoppity, your you is my property.
ช็อตแมม โทวะอยู่ไหนผมยังไม่เห็นโทวะอยู่ที่ไหนสักแห่งครับผมนะเป็นอันตรายมาก ยังไม่รู้ว่าคุณเธอจะมาอีท่าไหน อาจจะโผล่มาที่ประตูเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจต้องเช็คประตูด้วยเนี่ย เพราะว่าไม่อยู่ในกล้องแบบนี้อาจจะโผล่มาที่ประตูเลยก็ได้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะอันตรายมาก อืมโอเค recharge power เลย โคโรนี้มาไวนะคุณเธอมาถึงนี่แล้ว เช็คอืมโอเค Aqua และ Aqua ที่ต้องทำอะไรกดอะไรก็ไม่ได้ด้วย ยังนิ่งอยู่ถ้าขยับแล้วต้องดูให้ดีแล้ว โคโรเนะมานี่เดี๋ยวโคโรเนะอีกทีเดียวก็ได้แล้วไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาคือโทวะอยู่ไหน หรือยังไม่มารอมาคืนที่หกไม่รู้ว่าเกมนี้มีถึงคืนที่หกหรือเปล่า ไม่รู้ถึงคืนที่เท่าไหร่ครับผมเนี่ย จริงนะตอนนี้เรายังไม่เห็นโทวะ รู้ว่าเพิ่มขึ้นมาแล้วดังนั้นผมจะไม่ประมาท Aqua ยังยืนนิ่งอยู่ คือไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงนะเธออยู่ในเนี้ยจะรับมือยังไงเปิดกล้องเหรอเปิดกล้องกันอะไรเงี้ยช็อตซะคนนี้กลับไปแล้ว ยูบียูบีดูเสียงอย่างซาตาน <laughs> โอเค แต่คือคุณเธอออกมาไวมากผมช็อตโอคายุไปด้วยทีหนึ่งแต่ว่าโอคายุเราไม่ค่อยต้องใส่ใจก็ได้เพราะว่าปิดประตูไล่ได้ ประเด็นคือโคโรเนะเน้นโฟกัสการช็อตที่โคโรเนะมากกว่า อืมผมควรจะใช้ช็อตแต่โคโรเนะอย่างเดียวเลย ประเด็นคือโทวาอยู่ไหน อายาเมะมาแล้วต้องระวังนิดนึง อืมโอเคพลังงานใกล้หมด recharge แป๊บ เก็บกลับมา ผมว่าโทวะต้องโผล่มาในประตูดื้อๆแน่เลยเพราะไม่เห็นในกล้อง ยังไม่ขยับนะควาโอเคอายาเมะยังอยู่ เฟนมาเปโกล่ามาแล้ว control ช็อตอีกทีหนึ่งโอเค โคโรเนะรอบนี้ได้กี่ทีแล้วไม่แน่ใจสองทีหรือทีหนึ่งได้ยินเสียงฮาจามะ Marine ยังไม่มาเปโกล่าอยู่นี่โอเคอายาเมะยังคงอยู่ตรงนั้น ยังนิ่งอยู่โอเค ฮู้มันเริ่มเยอะผมนะผมเริ่มที่จะ <sighs> สมองเริ่มแกว่งมันเริ่มเยอะ <laughs> โอ้บอย ดี Marine ไม่ค่อยจะมาบ่อยหลังๆนานๆจะมาทีก็เลยค่อนข้างสบาย ถ้ามาบ่อยนี่ผมไม่ได้เช็คบ่อยผมจะโดนหนักมากแต่โชคดีที่คุณเธอไม่ค่อยจะมาบ่อยเท่าไหร่ เฮ้อ อะไรอะไร สั่นทำไมตายหาแล้วโอ้เบโกล่ามาโอเค ทำไงอ่ะ เออ ทำไงอ่ะ คนนี้หายเดี๋ยวไปช็อตคุณเธอก่อนปุ้งโดนคู่ ตกกระจาย เออผมโอ้ยเมื่อกี้เผลอปิดประเอ้ยเผลอเติมไฟลืมไปว่าจะเปิดประตูสั่นทำไมทำอะไรไม่ได้เนี่ยกดกดกิ๊กกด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 ไม่ได้เลยตายหาแล้วกู photo shoot โอเค ไม่รู้ต้องทำอะไรกับคุณเธอ โอ้เพื่อนมาเปิดนี่ก่อนปึ๊บโอเค เดี๋ยวโคโรเน่นี่เอาไปช็อตอีกทีหนึ่งสั่นทำไมอ่ะกดอะไรไม่ได้ด้วย ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเนี่ย เอ้า ใจเย็นดิอย่าเพิ่งเป็นโรคชักกระตุกนี่ช็อตทั้งคู่เลยอายาเมะมาช้าก็เลยโดนไปด้วยโอเค อย่าช็อตสิกูเสียวช็อตทำไม ทำอะไรไม่รู้ว่าผมนะปิดประตูคู่เหรอ ไม่น่าเกี่ยวโอเค ทำไงอ่ะแล้วโทว่าอยู่ไหนก็ยังไม่รู้โอ้ยมีแต่เรื่องไม่เข้าใจ เอ้ยอืมก็ว่าทำไมไฟลดไว หากจะมาก็จะ cooking เดียวเลยอายาเมะมาอีกรอบแล้ว ฮีเตอร์ยัง on อยู่ปิดเลยก็ได้ ชักทำไมสั่นทำไม come on เอ๊ะ ตกใจนี่ว่ามีอะไร โอเค recharge power ก่อน control ช็อคคนนี้อีกรอบหนึ่ง โอเคปุ๊บ เสียงอะไร โอ้โอ้อุโทวะมาโอ้นี่ไง คุณเธอมาดื้อๆตรงประตูจริงด้วยผมนะคนผมคิดถูก <laughs> เอ๊ะ มาคู่เลยเว้ย ผมคิดถูกจริงด้วยผมนะว่าเธอจะมาโผล่ประตูดื้อๆไม่ยอมโผล่มาในห้องเพราะมองไม่เห็นไง Marine ก็ใกล้จะมาเหมือนกันชีพเป่ง ฮีเตอร์ไล่ แต่ Aqua สั่นไม่รู้ทำไงจริงๆอะทำอะไรวะเขาไม่ได้บอกไว้ด้วยไงประเด็น โอเคเฮ้ย Marine โอเค หรือว่าช็อต Marine รอบนี้ช็อตแต่โอคายุน่าจะดีกว่า ประเด็นคือถ้า Marine มาผมต้องเริ่มเช็คแล้ว เพราะอย่างที่บอกไปคุณเธอเป็นสายฟ็อกซี่ผมจะกลัวความเร็วมาก โอ้โออาโอใช่โอคายุมาถึงนี่โอคายุไม่เป็นไรหรอกปล่อยมาก็ได้ แต่ก็ยังงงทำไมคุณเธอหน้าสั่นอย่างนี้เนี่ย สั่นอะไรขนาดนั้นแล้วต้องทำยังไงฟัง ไม่รู้เว้ย recharge power อ่า Marine เปิดประตูเปิดม่านค่อนข้างกว้างและน่าใกล้มาแล้ว โอ้ยมันมันเยอะมีอะไรต้องกังวลเยอะเออ เช็คประตูบ่อยๆโคโรเน่มานี่ยังมาแล้วจริงด้วยโอคายุอยู่นั้น Marine มายัง Marine ยังไม่มา โอ้บอย โอ้บอย Marine ก็จะมาเพื่อนก็มาอีกรอบ control shock ใส่โคโรเน่โดนคู่ อ่า photo shoot อุ้งโทวะมาอีกรอบโอ้ยมันเยอะเกิน เออ อะไรมั่งวะเนี่ย เร็ว โอเคเปิดไปแล้วมั้งไม่ไหวแล้ว recharge โอ้โน Marine หาย Marine หายมันจะมา โอ้ยดีนะ ดีนะเมื่อกี้มาทันโอ้โหโอเคเดี๋ยวต้องรอให้มันหายไป โอเค อ่าเพื่อนโอเคเพื่อน heater on อยู่เฮ้ย Aqua ทำอะไรทำอะไรโอ้ โอ้ยมันมีตัวละครเยอะเกินไม่รู้ไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้างเยอะแยะชิบเป่ง และ Aqua มาข้างหน้านี่คืออะไรฟ้าไม่รู้อ่ะ คุณเธอรู้สึกเหมือนจะมาข้างหน้าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเนี่ย รับมือยังไงไม่รู้ครับผมเนี่ย <laughs> เออถ้าให้เดาคงเพราะว่า ผมเปิดกล้องบ่อยป่ะถ้าให้เดา มันต้องห้ามเปิดกล้องบ่อยอะไรอย่างงี้ไงแต่มันก็ต้องเปิดกล้องบ่อยป่ะวะ
ไงคุณยามกะดึก ขอโทษด้วยนะที่ต้องเอา animatronic Aqua ไว้ในห้องของนายอะพอดีว่าเราเพิ่งเคลียร์ห้องเก็บของแล้วบังเอิญไปเจอเธอน่ะ แต่นายไม่ต้องกลัวเธอหรอกนะ เราไม่ได้เปิดเครื่องเธอมานาน เฟืองของเธอฝืดแล้วขยับไม่ได้หรอกเอ่อถ้ากลไกของเธอไม่เกิดเดินเครื่องเองอะนะ
อือฮึ จริงเหรอ
เอาล่ะ ขอให้โชคดีสำหรับคืนที่ห้า ฉันต้องไปแล้วล่ะ บาย
ไม่ขยับกับผีดิ <laughs> เดินมาจะถึงหน้าตัวเมื่อกี้ คือเข้ามาไกลเลยเข้ามาไกลเลยผมไม่แน่ใจว่าจะรับมือยังไงกดอะไรก็ไม่ได้พยายามกดแล้วหรือต้องไปกดอะไรในแมปมันก็จะเกินไปหรือเปล่า อืม เฟรนมา จะพยายามเปิดกล้องไม่บ่อยละกัน คือถ้ารู้ว่ายังไม่มาจริงๆก็ไม่ต้องเช็คก็ได้ โอเค Control Shock มาช็อคโคโรเนะอีกรอบหนึ่งก็เหลือทีเดียว โอเค ปิดนี่แล้ว recharge power รอบหนึ่ง โทวะรู้สึกว่าจะมาทางซ้ายประมาณ สองสาม ครั้งรอบที่แล้ว คุณเธอจะมาแค่ทางซ้ายก็ได้ แต่ผมก็เช็คไฟสองด้านทุกครั้งแหละเพื่อความปลอดภัย
Your you is my property.
ยาเบยาเบยาเบ ทีนี้ก็รอจนกว่าไฟจะมาค่ะมานึกแล้ว ข้อเสียคือ Control Shock ที่มันช้ามากกว่าจะมาทีหนึ่ง เฮ้ เดี๋ยวผมจะช็อตโคโลเน่เลย อืม ปั๊บ เรียบร้อย ยู บี ยู บี สมหน้า เพื่อนยังอยู่นั่น โทรมาหรือยังยัง ช่วงที่อะไรชาร์จไฟได้ยังชาร์จไฟมีจำกัดไงชาร์จบ่อยๆไม่ได้ ถ้าได้แล้วก็ชาร์จเลย delay จะได้มาเร็วๆ มันจะดีไหม หรือจะรอให้น้อยสุดๆก่อนค่อยชาร์จ ไม่แน่ใจ ถ้าเกิดชาร์จนานมันก็ใช้เวลาใช่ไหม ผมไม่รู้ผมต้องใช้กลยุทธ์อะไรให้ผมเนี่ย แต่ตอนนี้คือตัวละครเยอะมากบอกตามตรงหัวเริ่มหมุน <laughs> เริ่มจะไปไม่ค่อยเป็น มันเยอะเกิน โอเค recharge power มาแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บเปิดนี่แล้วก็ recharge power ในช่วงที่น่าจะไม่มีใครมา โคโรเน่อยู่ตรงนั้น ไฟยังไม่มา รอแป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจคิดถูกเปล่าว่าต้องคอยจ้องคุณเธอไว้ อย่าเปิดกล้องบ่อยอย่างนี้ช็อตอีกรอบ อืม โทว่าต้องระวัง มารีนี่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่มารีมีเวลาอยู่ไม่ได้เร็วอย่างนั้น พอคุณเธอหายไปจากม่านปุ๊บยังมีเวลาให้ผมปิดประตูไม่ต้องเร็วขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องรีบ หาจะมา cooking อย่า cooking Marine ยังไม่มาก็โอเค โทวะยังเงียบ เพื่อนไปแล้วปิด heat ไปแล้ว โอเค โอคายุกายาเมะมาเดี๋ยวช็อตไปทั้งคู่ ไม่น่ามีปัญหาอะไร อืม ยังไม่ไปคนนี้นะขาดอีกอันหนึ่ง เช็คไฟ หาจะมาจะ cooking ทำไม Marine ยังไม่มา เปโกล่าเนี่ยใกล้มาแล้วหรือเปล่า Control Shock น่าจะยังไม่มา โอ้อืม มาพอดีเปโกล่าสวย รอแป๊บหนึ่งเพื่อนมานิกแล้ว อย่าพึ่ง control charge เดี๋ยวมันเปิดประตูเรียบร้อย โอเค เปิดได้ปุ๊บ นั้นก็ recharge power โคโรเน่หาย ไปหาตามช็อตเลยถึงไหนแล้ว ดักอะไรเรา อืม ยูบียูบีเล่นซะ หาจะมาอย่ามา cooking Marine ยังไม่ออกมา เพื่อนโดนเผา โคโลเน่คลานโคโลเน่มาบ่อยมากแต่ว่าโคโลเน่นี่ไปรอบ map อยู่นะผมนึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วจะเข้ามาเลยไม่ คุณเธอยังไปวนอีกเยอะกว่าจะมาถึงเราคงจะนาน แต่เนื่องจากว่าไม่มีวิธีการอื่นผมก็เลยเน้นช็อตโคโลเน่ไปเหมือนเดิมน่าจะดีแล้วแหละ อืม Marine ไม่มาเพื่อนยังไม่มา งั้นก็อยู่หน้าจอนี้สักพักนึงก็ได้เออ โอเคฮะจะมา cooking ช็อกโคโลเนะ Marine ยังไม่โผล่เพื่อนมา เช็คประตูซ้ายขวาโอเค รอแป๊บหนึ่งไม่ต้องรีบ เช็ค Marine มาหรือยังยังเพื่อนมาแล้ว โคโลเนะอยู่กับอายาเมะตอนนี้พลังงานเริ่มจะไม่ค่อยมีเปโกล่าอยู่ด้านข้างค่อนข้างอันตรายแต่ว่าชาร์จเลยก็แล้วกัน โอ้ เลือดไหล <laughs> เออเออเออเริ่มสั่น ตอนนี้ไปช็อตโคโลเนะอีกทีหนึ่งโอเค โทว่าไปแล้วมาอีกรอบหนึ่ง ปิดนี่ photo shoot รอบที่แล้วผมโดนโอคายุใช่ไหมรอบนี้ต้องไม่โดนคุณเธอ Marine ไม่มา Aqua เริ่มสั่น หรือว่าแค่หลอกเราจริงๆแล้วคุณเธอไม่อะไร แค่สั่นหลอกเราหลอกว่าจะมีอะไรแต่จริงๆแล้วไม่มี ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะดีหากจะมาอย่ามา cooking Marine มายังใกล้แล้วเพื่อนก็ยังฮีเตอร์อยู่ก็โอเค ช็อตไฟฟ้าได้ยัง ยังไม่ได้อืม โอ้เลือดไหล อืม ช็อต ไปแล้วยูบียูบี แต่ไม่ได้ช็อตอายาเมะไปด้วยอู้โอคายุมาแล้วเตรียมตัวให้พร้อม Marine มายัง Marine ไม่มาชาร์จเลย เดี๋ยวต้องใช้ประตูปิดแล้ว บุ๊บ โทว่ามาพอดี ระหว่างนี้ก็นิ่งไป โอคายุมาปึ๊บโอเคเข้าไปหาจะมา cooking เมื่อกี้ตุ๊กก็อยู่กับ Aqua ตั้งนานนะคุณเธอยังไม่พอใจอ่ะ ขำไปโอคายุ อายาเมะก็น่าจะใกล้มาแต่ไม่เป็นไร Marine เปิดม่านกว้างแล้วเตรียมตัวให้พร้อม control ช็อคโอคายุ โคโลเนะเออ ระวังโทว่าอายาเมะน่าจะใกล้มา หาจะมาจะ cooking ทำไมเช็ค Marine เช็คประตูมีใครมายังไม่มา น่าจะใกล้มาแล้ว Marine มาแล้วโอเคครับปิดปุ๊บ โอ้โหเฉียดไปรู้สึกว่าเฉียดไปมากเมื่อกี้ โอเคสองคนนั้นมาแล้วเพื่อนมาเปิดนี่ไว้ เริ่มมาเยอะฟะ ชาร์จไฟยังไม่ได้เดี๋ยวฟะช็อตทีนึงแล้วชาร์จไฟเลย แต่ไปโกลักก็มาใกล้แล้วอันตรายมากอืมโอเคช็อตนี่แล้ว recharge ฝากอึ๊บเอ้ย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 ยัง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 ไม่มาโอ้อะยังไม่มาฮู้ อาจจะมาอย่ามา cooking เบโกล่าเนี่ยใกล้มาแล้ว อายาเมะกลับไปแล้วโอเค heater off ได้เบโกล่าอยู่นี่ cooking ทำไมยังไม่มาอุ้ยมาคู่เลยเมื่อกี้เบโกล่าโทวะดีมากมาคู่กันได้ไปพร้อมกัน Marine มายังยัง control shock ใส่โคโรเนะ ยูบิไปไกลแล้ว เปโกล่าไปแล้วโทวะโทวะก็ไปแล้วโอเคฮึบสวย จึบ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  Marine ยังไม่มา อยู่กับ Aqua ต่อโอ้ตีสี่แล้วตีสี่แล้วคุณเธอก็ยังไม่มารอบนี้ผมน่าจะทำได้ดี ถ้าคิดว่าของอะไรไม่พร้อมไม่ต้องเข้าไปเช็คก็ได้รอจนกว่าจะแน่ใจว่าของจะโอ้ปึ๊บนี่ Recharge Power อาจจะมาอย่ามา cooking คนนี้ไหนช็อตหมดอืมโดนโดนกันหมดตรงนั้นสวยงามมากโอ้ มาแล้วผมนะโอเค เพิ่งจะ recharge แล้วเพิ่งจะช็อตไป ต้องระวัง Marine Marine ใกล้จะมาแล้ว นี่มากันเพียบ โอเคโอ้อุ้ยนี่มาไวเหลือเกินนะโอคายุนะ เรียบร้อย อย่าขำอย่าขำคุณเธอ Marine มายัง Marine มานี่ปึ๊บอุ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ heater off ได้ อ่ะโห้ยโอเค โฮ้บอย control shock ใส่โคโรเนะปุ้มโดยอายาเมะด้วยสวยงามแต่ว่ายังขาดอีกอันหนึ่ง charge power ไม่มี power ให้ชาร์จฟ้ากูเพิ่งชาร์จไปแล้วเหรอวะ โอ้โทว่ามาสวย อ่า photo shoot อืม เปโกล่า เปโกล่าอยู่ตรงนั้น รอทว่าไปแล้วชาร์จ power เลย แต่ถ้าเปโกล่ามาก็สวย เปิดปุ๊บยังไม่มาโอเคชาร์จ คนนี้มาถึงนี่แล้วถ้าไม่ได้รีบช็อต เยอะ มายัง เออมาจริงด้วย <laughs> กูเผลอปิดก่อนโทษ ช็อตนี่เรียบร้อยยูบีหายเปิดเฟนเพื่อนโอ้ โอ้บอย โอ้ Marine ไม่มาใช่ไหมเช็ค Marine Marine อยู่โอเคงั้นก็ไม่ต้องรีบแล้ว เพิ่งจะช็อตโครเน่ไปเออเออไม่ต้องเช็คมาก Marine ยังไม่เปิด เพื่อนเปิด เตาความร้อนไว้แล้ว อืมโอเค perfect ตอนนี้พยายามอยู่กับโอคายุไว้ก่อนเอ้ย Aqua โอ้ยชื่อมันเยอะเหลือเกิน เรียกไม่ค่อยจะถูก โอเค control shock ใส่โคโรเน่เหมือนเดิม photo shoot Marine กำลังจะมาต้องระวัง คุณเธอจะดิ้นอยู่อีกนะเนี่ย Aqua Marine ก็จะมาอีกแล้วมาบ่อยเหลือเกินคุณเธอ อืมโอเคเพื่อนไปแล้วปิดฮีเตอร์อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ฮึบ อย่าอย่าไปนานต้องคอยอยู่กับ Aqua พลังงานเหลือสี่สิบกว่าโทว่ามาอีกรอบ อืม Marine เราจะมาหรือยัง power พร้อมชาร์จ เดี๋ยวเสร็จนี้ชาร์จเลยเปโกล่าล่ะเปโกล่าอยู่ข้างๆเหมือนกันมันจะมาไอโอคายุยายายาอย่าคิดว่าตัวจะเผลอ โอเคทั้งคู่เปิดนี่เปิดนี่เปิดนี่อ่าฮาจะมา cooking แล้วก็ recharge สับก่อนเวลาหมดได้ หุยเฮ้ยอีกนิดเดียวเฮงตีห้าแล้วมัน fuck you โอ้ย โอ้นิดเดียวเอง แม่งเอ้ยสามาดีตลอด ไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะนั่งเล่นแล้วตัดตอนที่ผมชนะมาเลยก็แล้วกันเมื่อกี้มันน่าจะชนะแล้วนะครับ อ่าตอนท้ายมึงมากันรัวๆเลยนะแล้วก็ตายตรง Marine Marine นี่คาดเดายากอืม ต้องคอยเช็คกล้องคุณเธอบ่อยๆเอออ่ะเดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมน่าจะชนะเลยก็แล้วกัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง ประมาณสามสิบวิ Control Shock จะมารอบหนึ่ง
เธอน่ะ แต่นายไม่ต้องกลัวเธอหรอกนะ เราไม่ได้เปิดเครื่องเธอมานาน เฟืองของเธอฝืดแล้วขยับไม่ได้หรอก เอ่อถ้ากลไกของเธอไม่เกิดเดินเครื่องเองอะนะ เอาล่ะ ขอให้โชคดีสำหรับคืนที่ห้า ฉันต้องไปแล้วล่ะ บาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอ้ เมื่อกี้โคโรเนะมาทางช่องแอร์กับฟุบุกิแล้วนะ
Oi, wake up.
ผมช็อตไม่ทัน
Yeah, you, yeah, you.
แต่รอด มาได้
I'm talking to you.
โอ้
That's right. Up and at 'em.
รับมือแทบไม่ทัน
Come on. Come on. Come on.
แต่ก็โอเคครับผมนะ ก็ครบห้าคืนแล้วดิ มีอะไรอีกไหม เออเอออู้อ๋อ ปลดล็อก Nightmare Mode ผมนะ โหมด Nightmare ที่เจอกับทุกสาวใช่ไหม ดูภาพคุณเธอ โอ้บอย <laughs> เอ๊นี่คือ Nightmare Mode โหมดพิเศษผมนะ แต่ว่าโหมดธรรมดาก็มีแค่ห้าคืนใช่ไหม เออ ที่เหลือเป็น Nightmare Mode ผมนะเดี๋ยวผมพักก่อนแล้วกัน โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดู Nightmare Mode ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ลาไปก่อน goodbye มอย good night <laughs> พิว